ที่แบบไม่ค่อยได้เล่นอะไรแบบเนี้ยเอ๊ะทำไมมีแต่เบียร์ขึ้นมาเต็มเลยก็
ใช่ใช่
อันนี้เรียน
เพราะว่า
เรียนพูดเองนะคะคุณปีเตอร์คุณตาและอาจารย์เบียร์เรียนว่าอันนี้คือศรัทธาที่เกิดขึ้น
ค่ะ อืม
มันไม่ได้มีใครไปยัดเยียดให้ใครมารักอาจารย์เบียร์ไม่มีใครมายัดเยียดให้เกียรติคุณตาหรือว่าเออหลงในเสน่ห์หน้าคมเข้มหนวดหลุมหลิมของปีเตอร์
อืมอันนี้จริง
ไม่สามารถทำได้เรียนมีความรู้สึกว่ามันเป็น
<laughs>
inner ที่บริสุทธิ์และมันส่งผลมาคือคำว่าศรัทธา
อืม
อืม
วันนี้ฉันรู้นะอาจารย์เบียร์ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเมื่อวานไปพิษณุโลกวันนี้นั่งอ่ะคุณหลับครึ่งหนึ่งตาลืมครึ่ง
อ้าวเหรอ โอ้ยแฟนคลับตัวจริงนี่
ฮัลโหล ฉันไม่ได้พูดมาแฟนคลับแต่ฉันอยากจะบอกว่าเขาจะไปพิษณุโลกฉันก็รู้ประเดี๋ยว
<laughs> คนที่
เอฟ ซี ก็จะตามมานี่ยายแพรรี่ไม่อยู่นะนี่ยายแพรรี่เขารู้นะโอ้ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์รู้ไปหมดของเขาอาจารย์เบียร์เขาจะเหน็บฉันอีก
อืมเขาก็รู้ใช่น้อย
ตกลงอาจารย์ยิ่งเป็นสาย
อาจารย์เบียร์มีอะไรเอ่อรับประทานที่เป็นน้ำน้ำแล้วก็ช่วยดูแลสุขภาพได้ไหมคะ
น้ำปานะ น้ำปานะ
มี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 ทุกอย่างเลยเขาเตรียมไว้ให้หมด
เหรอ
อืม
อะไรอ่ะไหนบอกฉันหน่อยสิที่เดินดูดูดูอ่ะ
โชว์หน่อย
ก็มีข้าวยาคู
อื
ฮะ
ม
ข้าวยาคู
น้ำข้าวยาคู
อืม
อืม
ข้าวยาคูแล้วก็พวกวิตามินต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
มาวิตามินได้
น้ำสกัดอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์ อาจารย์ยิ่งไม่ไม่ห่วงหนูสองคนเลยเหรอคะห่วงแต่อาจารย์เบียร์เหรอคะ
อ่าได้ได้ ไม่ต้องห่วงเขามีปัญญาเธอไม่ได้ทำอะไรหนักหนาสาหัสอย่างเขา ตามภาษาของธรรมะเดียนมีความรู้สึกว่าถ้าเป็น อืม ถ้าเป็นศาสนาอื่นที่เดียนเบียนศาสนาเปรียบเทียบมานะ
อ้าว
อ่าพระเจ้าทรงนำ
อืม
อาจารย์เบียร์ทรงทรงถูกบัญชาถูกเรียกใช้ ให้เป็นผู้กระทำการบางอย่างที่เป็นพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะฉะนั้นอาจารย์เบียร์ก็เลยจะต้องเหนื่อยแต่มันก็เป็นการวัดความอดทนวัดความรักความจริงใจที่มีต่อพุทธศาสนาถ้าอาจารย์เบียร์ทำได้อาจารย์เบียร์ก็จะบวชเป็นพระภิกษุที่พวกเราเลื่อมใสค่ะ
อืม แต่แต่ก็ว่าส่วนหนึ่งก็อาจารย์เบียร์ก็เลือกเองอ่ะคือเลือกมาเลยว่าตั้งใจที่จะมาแบบ นะแบ่งปันธรรมะอย่างแท้จริงแล้วก็แบบเพียรมากจนสละเวลานอนน้อยด้วย
เขาตั้งใจยังไงเขาถึงมาค่อนขอสอนผิดสอนถูกอุ้ยตายนี่ไม่ได้ว่านะคะ
ระวังสลัดซับสับรักสลัดนะอาจารย์
อาจจะยิ่ง
เพราะว่าสอนผิดสอนถูก
อาจจะยิ่งศักดิ์ตั้งประเด็นเอออาจจะยิ่งศักดิ์ตั้งประเด็นถามให้หน่อยแล้วโยนให้แต่ละคนตอบ
ขอคำถามได้ไหม ผมขอขอถามก่อนเลยได้ไหมอาจารย์เบียร์
เออนี่
อ่าได้ได้
ผมเนี่ยก็คือผมเห็นอาจารย์เบียร์เนี่ยเป็นตัวอย่างนะว่าเวลาเรามาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องธรรมะเนี่ยสุดท้ายเราเหมือนเราเป็นเป็นเนื้อบนเขียงที่รอให้เขามาสับอ่ะทีเนี้ยผมเห็นอาจารย์เบียร์เป็นเป้าเนี่ยปกติผมก็คุยเรื่องของจิตวิทยาธรรมะบ้างอะไรแบบนี้ครับแต่สุดท้ายพอเจอเคสอาจารย์เบียร์เนี่ยผมเนี่ยต้องหนีไปอยู่ลัทธิเบคอนเนี่ย
อืม
เพราะว่าคือเราเราเจอคนที่หวง เขาเรียกอะไรอ่ะคือเข้าใจนะรักศาสนากลัวว่าเออมันจะเป็นประเด็นมันจะเป็นปมมันจะสอนผิดสอนถูกอะไรแบบเนี้ย
พื้นที่
มันทำให้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ย ไม่กล้าที่จะมามาเสวนาธรรมแล้วก็ไม่กล้าที่จะมาเป็น คือแม้แต่มีความรู้ก็ไม่กล้าทีนี้อย่างผมเนี่ยผมก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่ใช่พุทธแท้นะผมเป็นเบคอนอันเนี้ยมัน
อืม
มันสามารถทำได้ไหมอาจารย์มันจะกลายเป็นแบบเรามาสร้างลัทธิใหม่ไหมมันจะกลายเป็นแบบเอ๊ะเราไปชี้นำทางพุทธให้มันเบี่ยงเบนกลายเป็นไปโดนอีกเป้าหนึ่งหรือเปล่า
เนี่ยเขาก็หาว่าอาจารย์เบียร์กำลังจะสร้างลัทธิใหม่
ก็เนี่ยผมหนีพุทธไปเป็นเบคอนเนี่ย play for bacon เนี่ย
อยากบอกให้อาจารย์เบียร์รู้ว่าจริงๆแล้วพีเตอร์เขาเป็นคริสต์มาก่อน
ครับ
อ๋อ
ใช่แล้วเขาก็หันมาสนใจพุทธ
โอสาธุอนุโมทนา
ศึกษาจริงจังค่ะ
ครับ
อาจารย์ก็เคยเป็นคริสต์มาก่อน
ไม่จำเป็นจะเป็นศาสนาอะไรทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี
อืม
แล้วฉันก็จะบอกว่าสิ่งที่อาจารย์เบียร์เพียรพยายามทำนั้น
ใช่ถูกต้อง
คนที่ต้องมีหน้าที่ในการเผยแผ่ศาสนาอย่างจริงใจและโดยหน้าที่กลับไม่ทำแต่พอคนอื่นทำมาคอยมองไอ้นั่นผิดไอ้นี่ถูกแต่กูไม่ได้ทำแปลว่าอะไร
อืม
ไม่แล้วทีนี้เด็กเด็กยุคใหม่
อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ทำ
เด็กรุ่นใหม่มันจะอยู่กันยังไงครับอาจารย์
อืม
ก็อยู่กันไปอย่างนี้แหละ จะไปอยู่ที่ไหนล่ะ
คือเด็กที่มีความสามารถที่จะสามารถมาพูดธรรมมามาแนะนำธรรมมามาพูดคุยเสวนาธรรมตอนนี้มันกลายเป็นแบบว่าอันนั้นผิดอันนี้ถูกอันนั้นสูงอันนี้ต่ำอันนี้ดำอันนี้ขาวอย่างเงี้ย
ไม่อายเด็กหรือไงคะไอ้ที่ออกมาขัดขวางแล้วออกมาโต้แย้งอ่ะโอเคถ้าผิดอาจารย์เบียร์เขาก็เป็นคนบอกแล้วถ้าเขาผิดเขายินดีเขารับฟัง
อาจารย์หมายถึงใครครับพูด อาจารย์ยิ่งพูดชื่อเลยได้ไหมว่าใครคิดแบบนั้นครับ
ลืมไปแล้วเพราะไม่เคยเก็บในสมอง
ซื้อวิตามินให้อาจารย์ยิ่งด่วนเลยจะได้จำได้
ไม่ต้องไม่ต้องมามีวิตามินเลยฉันมีสติอย่ายายตา ฉัน
ประเด็น
อาจารย์
จะบอกแบบนี้
ปัญหา
เอออาจารย์เบียร์
คนบางคนเกิดมาเนี่ยไม่เคยมองอะไรเป็นผ้าเต็มผืน
อืม
อืม
ผ้าสีขาวผืนใหญ่ใหญ่กูมองไม่เห็นเลยกว้างยาวเท่าไหร่กูมองไม่เห็นแต่มีจุดจุดจุดเดียวตรงกลางผ้าผืนเบ้อเร่อเบ้อละเสือกเห็น
อืม
ใช่จริง
ใครใคร
นะคะเป็นสายตาที่เกิดมาเพื่อจะมองเห็นแต่ตำหนิ
ใคร อาจารย์พูดถึงใครครับ
อืม
ไหว้พระเยอะๆมันจะได้มองเห็นส่วนสะอาดสะอาดบ้าง
อาจารย์ยิ่งหมายถึงใครครับ
ลำพึงลำพันค่ะ
อะไร
อาจารย์ยิ่งเขาหิวอย่าเพิ่งไปยั่วเขาน่ะเตอร์
อ่าอ่าอ่างั้นขอขอฟังอาจารย์เบียร์ตอบ
นี่เรา นี่เราจะ นี่เราจะคุยกันเพื่อให้เกิดประโยชน์หรือจะคุยกันให้ให้คนทัวร์มันลงเราเนี่ย
ไม่ไม่เกิดประโยชน์อาจารย์คนชอบฟัง
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะโอ๊ยจะมาลงได้ไงเราไม่ได้ด่าใครอาจารย์เบียร์อย่าไป
อ๋อโอเค
เราแค่คุยกันเองเท่านั้นเองอ่ะเมื่อกี้เตอร์ถามอะไรอาจารย์ให้รบกวนอาจารย์ช่วยตอบด้วยค่ะ
กังวล
ใช่ก็
ประเด็นประเด็นที่คุณปีเตอร์พูดเนี่ยอาจารย์ชอบมากที่บอกว่ามันเกิดการหวง
เนี่ย
อืม
หวงแหนพิทักษ์รักษาพระศาสนาจนเกินเหตุเกินปัจจัยและไอ้ความหวงแหนเหล่านี้มันเป็นความหวงแหนที่พระศาสดาเนี่ยไม่ให้ทำด้วยเป็นความหวงแหนที่พระศาสดาไม่เคยสอนวิธีการในการรักษาพระศาสนาแบบนี้ วิธีการรักษาพระศาสนาที่ถูกต้องถ้าทุกคนเนี่ยมีเจตจำนงเจตนาในการเผยแผ่พระศาสนาพระองค์ทรงบอกชัดเจน ใครก็ตามที่มีหน้าที่ในการทรงธรรมทรงวินัยทรงบริการทรงแม่บททรงอรรถพยัญชนะเป็นพหูสูตรคล่องแคล่วในหลักธรรมหลักวินัยให้ขวนขวายในการบอกสอนหลักธรรมเหล่านั้นเพื่ออะไรเอาความจริงลบล้างความเห็นผิดเอาความจริงบอกสอนเพื่อกลบเกลื่อนความเห็นผิดดังนั้นเวลาเราในปัจจุบันวิธีการทำได้ดีที่สุดคืออะไรเวลามีคนพูดไม่ถูกต้องวิธีทำอะไรแก้ แก้ให้ถูกต้องตามหลักธรรมไม่ใช่ไปด่าเขานะแต่ทุกวันนี้มันกลายเป็นไปด่าเขาเพื่อแก้แต่แก้ตามสันดานของตัวเองไม่ได้แก้ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า
อืม อืม อืม
ซึ่งอาจารย์มันชอบที่คุณปีเตอร์พูดว่ามันเป็นความหวงอ่ะเหมือนศาสนานี้เป็นของเขาเพียงคนเดียวเหมือนศาสนานี้เป็นของกลุ่มเขาเพียงกลุ่มเดียว
อืม
แล้วอย่างกรณีที่เรากำลังพูดถึงกันในบริบทของสังคมว่าเอ้ยการคุยกันในเรื่องศาสนาทุกวันนี้มีคนออกบอกสอนเขาพูดผิดพูดถูกบ้างสลับกันไปซึ่งมันมีโอกาสในการพูดผิดแม้แต่พระพุทธเจ้ายังเคยพูดด้วยซ้ำว่าธรรมะเหล่านี้มันเป็นของละเอียดลึกซึ้งรอบคอบมันมีโอกาสพูดผิดพูดพลาดได้แม้แต่การทรงจำของพระอรหันต์มีโอกาสในการจำผิดจำพลาดได้ไหมมีโอกาสในการจำผิดจำพลาดได้แต่สิ่งที่พลาดไม่ได้สำหรับพระอรหันต์คืออริยสัจสี่
อืม
อันนี้พระอรหันต์ไม่พลาดอยู่แล้วเขามันจ้าแก่ใจเขาเพราะเขารู้แจ้งเห็นจริงหมดแล้วแต่ไอ้เรื่องหลักธรรมอื่นๆน่ะที่มันแบบโอ้โหมันมากมายพระไตรปิฎกสี่สิบห้าเล่มถ้าให้พระอรหันต์ไปจำหมดจำไม่หมดหรอกไม่มีทางจำได้หมดมันก็มีโอกาสในการจำผิดเออประวัติพระเจ้าเคยว่าแบบนี้มันก็อาจจะลืมไปบ้างสัญญามันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาแต่สิ่ง
อืม
อืม
ที่จะไม่เสื่อมคือหลักความจริงในใจของพระอรหันต์เนี่ยจะไม่เสื่อมแต่ในปัจจุบันเนี่ยกลับกลายเป็นว่า เราเอากฎหมายบ้านเมืองเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกัน เราเอากฎหมายแล้วก็มีกลุ่มคนบางกลุ่มนะพยายามจะผลักดันกฎหมายเนี่ยเพื่อปิดปากคนที่สอนธรรมะ สอนไม่เป็นไปตามตำรับตำราไม่เป็นไปตามที่เขาศึกษาเล่าเรียนมาเท่ากับว่าผิดกฎหมาย อันนี้อันตรายต่อพระศาสนามากอีกหน่อยเนี่ยคนจะเกิดความกลัวเพราะพูดอะไรปุ๊บเนี่ยไม่มีใครกล้าเพราะอะไรกลัวกฎหมายจะเล่นงานอาจารย์ถามพระวัดป่าวัดเขาจะอยู่ยังไงเพราะพระวัด
อืม
อืม
ป่าวัดเขาไม่เคยศึกษาเล่าเรียนกับเรียนกับอะไรแบบนี้มาแล้วพระวัดป่าวัดเขาจะสอนยังไงแต่พระวัดป่าวัดเขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามหลักคำสอนพระเจ้าเป๊ะๆศึกษาหลักคำสอนพระเจ้าอย่างเป๊ะๆแล้วมีภูมิอรรถภูมิธรรมอย่างเป๊ะๆด้วยอ่ะ แต่คนที่อ้างตัวเองว่าศึกษาตำรับตำราสอนไปสอนมีแต่ปริยัติไม่มีปฏิบัตินำสอนแต่ปริยัติแต่ตัวเองยังปฏิบัติไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
คำถามคือหวงแหนในศาสนาพิทักษ์รักษาศาสนาทุกอย่างทำขวนขวายจริงแต่ประเด็นคือใครพูดอะไรผิดพลาดนิดหน่อยไม่ได้ฟาด ฟาดแล้วก็หาพวกหาพวกเพื่อเห็นด้วยกับตนเองแล้วก็เอาพวกของตนเองเนี่ยไปช่วยกันด่าไอ้คนนี้ไปเกลียดไอ้คนนี้ช่วยกันแชร์เพื่อที่จะประกาศประจานไอ้คนเนี้ยให้ล่มจมด้วยการทำลายบุคคลเนี้ยให้ล้มลงไป แต่มันไม่ใช่ลักษณะที่คำสอนพระเจ้าสอนคือต้องตำหนิติติงกันตามธรรมเรียกเขามาถามก่อนว่าจริงหรือไม่จริง อย่างอาจารย์พูดไปต่างๆนานาเนี่ยเคยถามอาจารย์สักคำหนึ่งไหมล่ะไม่เคยเขาเหล่านั้นไม่เคยถามอาจารย์สักคำว่าอาจารย์มีเจตจำนงเจตนาอะไรในการสอนแล้วสิ่งที่พูดไปเนี่ยอธิบายให้ฟังหน่อยว่าโดยละเอียดลึกซึ้งเนี่ยเรามีเจตนาในการจะอธิบายขยายความยังไงบ้างไม่ใช่ไปฟังเอาเพียงแต่การตัดคลิปสั้นๆซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยการเสพคอนเทนต์มันชอบอะไรสั้น
อืม
อืม
ๆแล้วชอบอะไรชอบตัดตอนด่าแต่ไม่ตัดตอนอธิบายขยายความ
อืม อืม
นี่แหละปัญหาของสังคมมันเลยทำให้เด็กเนี่ยทุกวันนี้เสพคอนเทนต์เร็วพอเราเสพคอนเทนต์เร็วปุ๊บเขาฟังคนพูดเยอะก็เข้าหัวเขาเขาก็เกลียดคนนั้นน่ะทั้งๆที่เขาไม่ได้รู้จักไอ้คนนั้นด้วยซ้ำ
อืม
เขาก็ไม่พอใจบุคคลนั้นทั้งๆที่เขาไม่เคยรู้จักไม่เคยเข้าไปเคยชินไม่เคยเข้าไปพูดคุยเนี่ยปัญหาสังคมเราในปัจจุบันโลกเราในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้มันเริ่มเป็นแบบนี้มากขึ้นอันนี้เนี่ยอันตรายอย่างยิ่ง
อืม จริง อาจารย์คะ ปีเตอร์ได้ยินยัง
ฟ้าฟังอยู่ครับ
ตบปากตัวเองสามทีพูดผิดเห็นไหมหวงแหน
เออ
มันไม่ใช่
อะไรวะ
มันคือการกีดกันเนี่ย
กีดกันอ๋อ
อ๋อ
ปีเตอร์ใช้ภาษาไทยผิดนะยะฉัน
ตบปาก
จบภาษาไทยนี่ยะ
หนักกว่าเดิมอีกนะ
อาจารย์อาจารย์แล้วที่เตอร์เขาถามว่าอย่างเงี้ยเขาไปตั้งลัทธิเพราะความกลัวเนี่ย มันเป็นการผิดเพี้ยนไหมเป็นการที่เขาทำแบบเนี้ย
อะไร
ไปเรียก
คุณ
นะตั้ง
เป็นลัทธิ
ปีโต้
ลัทธิ
เขาจะเรียกตัวเองว่าลัทธิเบคอนอย่างเงี้ย
ไม่ได้ตั้งลัทธิ อ่ามันไม่ใช่ลัทธิลัทธิเนี่ยเขาต้องเป็นศาสดาคิดคำสอนของตัวเองลัทธิต้องมีเจ้าเจ้าของศาสนาแต่คำว่าเบคอนเนี่ยคือหลีกเลี่ยงเป็นการหลีกเลี่ยงคำเท่านั้นเองแต่เรายังสอนหลักสัจจะความจริงเรายังสอนหลักธรรมะพุทธเจ้าแต่เราอาจจะไม่เอ่ยอ้างว่านี่คือศาสนาพุทธนี่คือหลักในพระไตรปิฎกเพราะมันไปแตะไม่ได้ไงเพราะแตะปุ๊บโดนกฎหมายแตะปุ๊บถ้าพูดผิดพลาดคลาดเคลื่อนนิดนึงโดนเล่นโดนด่าโดนพวกกลุ่มที่แบบบอกว่าตัวเองศึกษามาเนี่ยแต่ไม่สนใจเรื่องหลักการปฏิบัติไม่สนใจเรื่องหลักสัจจะความจริงเพราะฉะนั้นในตัวการตั้งไอ้ลัทธิแบบมันไม่ใช่ลัทธิอ่ะมันเป็นการตั้งกลุ่มขึ้นมาอย่างอาจารย์ตั้งกลุ่มคนตื่นธรรมอย่างคุณปี
อืม
อืม
เตอร์ตั้งกลุ่มเบคอน
อืม
อย่างเงี้ยอย่างคุณตาตั้งกลุ่มอะไรนะกุนเชียงเหรอ
คุณเชียง
เอออย่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจจะตั้งกลุ่มอะไรอ่ะ
<laughs> ขาหมู
น้ำองุ่น
น้ำองุ่นอะไรอย่างเงี้ยเอออย่าคว้าขึ้นมากินนะคว้ากระโถนตีเลยนะ
ว้าย
<laughs>
งั้นฉันออกไปก่อนละกัน
อาจารย์ยิ่ง อาจารย์ยิ่งศักดิ์ขออาจารย์ไว้ก่อนแล้ววันนั้นอยู่สนามบินแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะขอเอาน้ำองุ่นมากิน
ว่า
อืม
ทำได้ไหมอย่างเงี้ยเออ
ไม่คือฉันละอายแก่ใจมากฉันไม่ค่อยกล้าคุยไงเพราะฉันมีความรู้สึกฉันเป็นคนที่บกพร่อง
คุยได้
อืม
ศีลห้าฉันยังไม่ครบเลยตกเย็นบางวันแล้วฉันก็มีน้ำองุ่นฉันรู้ว่าฉันต้องพยายามเลิกฉันต้องทำตัวให้ดี ฉันก็พยายามอยู่
นี่ไงมีกัลยาณมิตรเยอะแยะเดี๋ยวค่อยๆเปลี่ยนไปเองอ่ะมีอาจารย์เบียร์เป็นกัลยาณมิตรอืม
ใช่ใช่ฉันก็คิดแบบนี้ แต่แต่เมื่อกี้เนี่ยที่ที่พูดกันนะนะบอกว่าความรู้สึกของอาจารย์อาจารย์กลับกำลังมองว่าคุณจะคือคนเรามันมีอยู่สองแบบ
อืม
หนึ่งซ้ายสุดกับขวาสุด
อืม
รักมากศาสนาต้องเป็นไปตามแบบสองบวกสองต้องเป็นสี่ หนึ่งเครื่องบวกสองครึ่งกูก็ว่าไม่ใช่สี่
อืม
สามบวกหนึ่งกูก็หัวชนฝาว่าไม่ใช่สี่
อืม อืม
อืม
แต่ในขณะที่อีกคนหนึ่งอะไรก็ได้มึงยำๆมาจะเป็นสี่อีพวกนี้ก็ไร้ระเบียบ
อืม
อืม
ในเมื่อหลักของศาสนาก็เคยสอนไม่ใช่เหรอ
อืม
มัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ทำไมอ่ะในเรื่องของความรู้สึกทางจิตมนุษย์เกิดมามีศรัทธามีบุญมีทุกสิ่งทุกอย่างไม่เท่าเทียมกันตามแต่บุญกรรมที่ทำมาและความเพียรพยายามในชาตินี้ภพนี้เท่าที่สมองความรับผิดชอบชั่วดีจะมี
อืม
โอกาสต้องให้เขาสิ
อืม
วันนี้ก็ทำไม่ครบพรุ่งนี้เขาก็ทำครบก็ได้
ใช่
คนนี้เป็นโจรอีกสี่ห้าห้าวันเขาเข้าใจได้เขาก็บวชเรียนได้ศึกษาธรรมะได้โอกาสเป็นสิ่งที่ควรให้ไหมคะโดยที่ไม่ต้องลงทุนเนี่ยมีความรู้สึกว่าทำไมเราต้องหวงแหนศาสนาว่าจะต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
ควรให้
อืม
ของบางอย่างโดยเฉพาะความหวั่นไหว เซนซิทีฟเปราะบางนุ่มละมุนของจิตมนุษย์นั้นเดียนมีความรู้สึกว่าไม่ต้องมีถูกกับไม่ต้องมีผิดได้ไหมคะมีเฟรมไว้
อืม
เหมือนวัวควายต้องวิ่งจะปล่อยสเปะสปะก็อีหาหลงฝูงสิ
อืม
เสือขย้ำมีคอกไว้กว้างๆมึงไม่ต้องเอาเข่งมาใส่แล้วจับผูเหมือนหมูกำลังจะเข้าโรงเชือดได้ป่ะ
อืม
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 อาเดนมีความรู้สึกว่าควรให้มีอิสระให้เกิดความสบายใจและทำให้คนมีความสุขในการปฏิบัติตนตามคำสอนค่ะ
ค่ะ
อืมสาธุ
อยากจะ อยากจะเสริมอาจารย์ยิ่งศักดิ์นิดนึงว่าจริงๆแล้วอ่ะการมีกัลยาณมิตรเป็นสิ่งสำคัญนะคะอาจารย์ที่เราจะทำให้เราสู่มัชฌิมาปฏิปทาได้จริงหรือเปล่าก็คือกัลยาณมิตรเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าท่านเป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่สุดเนาะอาจารย์เบียร์เนาะ
อืม
แล้วนอกจากนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นพระอรหันต์ถ้าเราได้รู้จักหรือว่าได้เจอเราจะรู้เลยว่าท่าน การพูดคุยการแสดงธรรมเนี่ยมันมาจากข้างในจริงๆของการสื่อสารมันไม่ได้มาจากความจำไม่ได้มาจาก สิ่งที่ท่านเล่าเรียนหรือจดจำมาแต่มันมาจากการปฏิบัติสิ่งที่ท่านผ่านท่านละกิเลสอะไรได้บ้างแล้วท่านก็จะเอาคำเหล่านั้นมาพูดแบบตรงๆชัดๆไม่มีความเกรงกลัวในแบบกิเลสใดๆไม่เกรงกลัวต่อความชั่วใดๆท่านจะพูดแบบ
ใช่
ฉะฉานฉะเป็นฉะใช่ไหมอาจารย์เบียร์
ใช่
ใช่ฉันเห็นด้วยกับตาพูดเลย
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอ่ะก่อนที่เราจะไปตัดตัดสินว่าใครเป็นยังไงอ่ะถามก่อนว่าแล้วตัวเราอ่ะศึกษาเรียนรู้เปิดใจเข้าถึงธรรมได้จริงๆมากน้อยแค่ไหนหรือยัง
เดี๋ยวจะพูดให้ฟังคนที่นะเรียนรู้เรื่องพุทธศาสนาชำนาญที่สุดในโลกใบนี้มีคนเดียวเท่านั้นคือพระพุทธเจ้า
ถ้าเรา ตกใจ ฉันตกใจ อ่า
ถูก
ส่วน
อืม
ต้อง
คนอื่นไม่ต้องมาอวดตัวว่าเก่งกว่าใครเรียน
อืม
ถูกต้อง
มาทุเรศค่ะ
ถูกต้อง
อืม
พูดแรงไปไหมอ่ะพูดแรงไปเด้นขอโทษนะคะ
พูดไม่แรงแต่ตอนพูดอะตกใจมากอะ
วันนี้แรง แรงแรงแทนอาจารย์แรงแทนอาจารย์เลยวันนี้
อาตรงไหมล่ะ
พูดไปลงอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะ
ไม่หรอกเจอ เจอทีมเจอทีม <laughs> แต่ก่อนไม่อาจารย์เบียร์ไม่อยู่ก็กลางคืนตีสามตีสี่ยิ่งศักดิ์จะหลับอยู่แล้วนอน <laughs> เที่ยงเที่ยงคืนยิ่งศักดิ์ก็มานั่งคุยเมาส์ถึงอาจารย์เบียร์เนี่ยจะทำยังไงกันดีเป็นห่วงอาจารย์เบียร์จังเลยเนี่ยสามคนก็นั่ง
อเดนห่วงเพราะว่าตารู้ไหมอเดนเข้าใจว่าเดนไม่อยากไปเตือนอะไรอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์บางทีเดนก็มีความรู้สึกว่าเตือนเขาไม่ได้หรอกเขาเป็นคนตรงเขาเป็นคนแรงและเดนก็ไม่ได้มีบุญญาธิการศึกษาพระธรรมวินัยแก่กล้าถึงขนาดจะมีน้ำหนักในการพูดแต่ฉันก็ไม่สามารถแก้ไขอาจารย์เบียร์ได้ฉันก็ไปแก้ไขกับบรรดา
เออ อืม อืม
เอฟ ซี เขา
อื
ฉันก็บอกว่าเฮ้ยรักอาจารย์เบียร์มึงอย่าไปซี้ซั้วโยนคำถามให้เขาพอโยนไปเสร็จเขาเฟี้ยงออกมาเสร็จก็ทัวร์ลงเขามึงรักอาจารย์เบียร์มึงต้องถามคำถามที่มันสมควรมันไปถามให้เขาด่าอยู่เรื่อยอย่างเงี้ย
ม อืม อืม
อันนี้ฉันคิดเองอาจารย์เบียร์อย่าโกรธนะคะหนูก็ไป
จริง
ไม่โกรธไม่โกรธ
พูดบ้านอย่างเงี้ยเออบางทีก็ไปถามถามคือคนเจตกรรมคือเจตนาใช่ไหมคะอาจารย์เบียร์ชอบพูดว่าเจตนาคืออะไรอาจารย์เบียร์ไม่รู้เหรอว่าอีบางคำถามนั้นมันมีเจตนาให้อาจารย์เสียเดียนถามหน่อยเถอะอาจารย์เบียร์เดียนถามตรงๆ
ได้เลยได้เลย รู้แต่อาจารย์มีเจตนาในการตอบไง
อาจารย์จะช่วยแก้กิเลสใช่ไหม
คือ ถ้าเราไม่กระตุกสังคมบ้างเลยสังคมจะไม่มีวันดีขึ้นเลยที่ผ่านมาเนี่ยสังคมเนี่ยมันลาบแบบเนี้ย
อืม อืม
วิ่งเสมอต้นเสมอปลายในความเลวความชั่ว
อืม
มันวิ่งอย่างเงี้ยแต่วันหนึ่งพอเวลามันมันเดินหน้าไปอ่ะอาจารย์มาเนี่ยกระโถนคุยยังเข้าไปเนี่ยมันหยุดไง มันหยุดเลยมันหยุดคาอย่างเงี้ยมันมันไปต่อไม่ได้มันค้างอยู่อะแต่มันก็จะมีพยายามคนดันไง ดังนั้นหน้าที่เราในการคือกระแทกหรือกระตุกสังคมอย่างที่พระอาจารย์สมทบพูดอะก็คือกระตุกสังคมอะบางทีสังคมก็ต้องได้รับการกระตุกกระชากบ้างเหมือนเวลาเพื่อนเราอะมันผีผามอะมันจะกระโดดไปมันกำลังจะข้ามถนนอะ วิธีการอะมันไม่ทันแล้วรถมันจะชนแล้ววิธีการทำอะไรคว้าคอเสื้อกระชากมันออกมาก่อน ไม่งั้นมันตายนะ ดังนั้นสังคมที่มันกำลังเป็นปัญหาอยู่สุดท้ายเราเราก็ต้องกระตุกแรงๆเพื่อให้เขาเนี่ยเห็นภาพตัวเองอย่างชัดเจนว่าเขากำลังมีปัญหา บางคนเนี่ยพูดเรียบๆลาบๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอเวลากระแทกเข้าไปทีนึงรู้ตัวเลยเฮ้ยกูทำผิดมาตั้งนานไม่เคยรู้ตัวเลยแต่กระแทกเข้าไปทีนึงคิดได้ เพราะบางคนไม่เคยยอมรับไม่โดนอะไรกระแทกไม่โดนอะไรกระตุกบ้างบางทีก็ไม่ดีขึ้นสาวกพุทธเจ้าเนี่ยไม่โดนกระตุกสักทีหนึ่งก็ไม่ดีขึ้นนะทะเลาะกันเลยโอ้โหพระพุทธเจ้าเนี่ยยืนออกมาเลยออกมายืนนะแล้วห้ามนะไม่ให้พระทะเลาะกันไม่หยุดนั่นพระพุทธเจ้าห้ามนะยังไม่ยอมหยุดเลยพระพุทธเจ้าเดินหนีเลยเดินหนีไปเมืองอื่นเลย จนพระภิกษุสงฆ์รู้สึกผิดอ่ะพระองค์ทรงทำรุนแรงมากนะในครั้งนั้นเดินหนีไปเลยเหมือนพระองค์โกรธนะถ้าหลายคนอ่านพระสูตรเนี่ยอาจจะคิดว่าพระพุทธเจ้าโกรธแล้วงอนเหรอน้อยใจเหรอเดินหนีไปเลยทิ้งสาวกไปเลยอ่ะแต่พระองค์เตือนไม่ได้แล้วพระองค์จึงหนีวิเวกหลีกเล้นดีกว่าปัญหามันเยอะ แก้ไม่ได้ก็ต้องปล่อยเขาแก้กันเองจัดการกันเองเห็นไหมพระองค์ก็เดินหนีพระองค์ก็ใช้วิธีการกระตุกเหมือนกัน แล้วหลายครั้งพระองค์ก็กระตุกสาวกของพระองค์เองอย่างภิกษุที่จะบินขึ้นไปเอาบาตรเอ่อเพื่อแสดงอิทธิปาฏิหาริย์อ่ะเพื่อให้ชาวเมืองเห็นอ่ะพอเวลาเห็นพระพุทธเจ้ากระตุกทีเดียวอ่ะแล้วไม่ได้กระตุกไม่ได้มีเจตจำนงในการ ตีพระภิกษุรูปนั้นรูปเดียวแต่ต้องการให้พระทั้งหมดเนี่ยรับรู้เรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะรูปนั้นรูปเดียว มันลักษณะภาษาภาษิตไทยคือตีวัวกระทบคาดอ่ะคือตีทีเดียวให้ได้ทั้งหมดในหมู่คณะพระองค์จึงใช้วาจารุนแรงมากเธอกระทำแบบนี้เปรียบเหมือนสตรีโชว์ของลับหวังได้ทรัพย์ของคฤหัสถ์ โอ้โหถ้าเราโดนด่าแบบนี้เนี่ยจะทำหน้าทำตาจะทำพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเหมือนโชว์ของลับตัวเองเพื่ออยากได้เงินได้ทองชาวบ้านเลยนะ หลายอย่างเนี่ยถ้าเราเปิดตำรับตำราดูเนี่ยพระพุทธเจ้าใช้คำหลายคำที่เขาแปลออกมาตามภาษาบาลีที่แปลออกมาหลายคำเนี่ยแรงมาก
อืม
ภิกษุชั่วภิกษุเลว อุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนผ้าเปลือกปอใส่ก็เจ็บเนื้อเก็บตัวไม่มีความนุ่มไม่มีความสบายทำบุญกับพระเหล่านี้ก็ไม่เกิดอานิสงส์ใหญ่ไม่เกิดผลใหญ่ เนี่ยกระตุกแรงมากนะ แต่อาจารย์งงตรงที่ว่าทำไมไม่เคยมีใครเข้าไปสนใจกับเรื่องที่พระพุทธเจ้ากระตุกมัวแต่ไปสนใจกับอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยเนี่ยมันกระตุกอ่ะมันกระตุกอย่างชัดเจนอย่างเงี้ยอืม
อืม
แล้วมันบางทีมันก็ต้องมี
แล้วหมายถึงอาจารย์ อาจารย์เบียร์รู้ไหมครับว่าคำถามบางคำถามเขาตั้งมาเพื่อให้อาจารย์ตอบแล้วเป็นเป้าของสังคม
ใช่ทัวร์ลง
ในสำหรับโจทย์บางกลุ่ม
รู้รู้อาจารย์รู้ หลายอย่างเนี่ยอาจารย์พิจารณาแล้วว่ามันเป็นประโยชน์ในการที่สังคมเนี่ยจะมีโอกาสในการได้ยินได้ฟัง หลายคนเนี่ยมันจั่วขึ้นมาเพื่อให้ทัวร์ลงเข้าใจแต่อาจารย์รู้อยู่แล้วว่าเมื่ออาจารย์พูดแบบนี้ทัวร์ต้องลงเป็นธรรมดาอย่างอาจารย์พูดเรื่องเทศกาลมีเหรอที่คนมันว่าแล้วช่วงจังหวะเทศกาลนั้นเนี่ยอย่างคนเนี่ยจ้องแล้วว่าสงกรานต์อาจารย์จะพูดอะไร
อืม อืม
เดี๋ยวมันก็จะมีคนถามเรื่องสงกรานต์อาจารย์ก็ตอบเพราะอาจารย์ตอบในมุมความจริงที่หลายคนเนี่ยเกิดมาตลอดทั้งชีวิตไม่มีโอกาสในการได้ยินมุมนี้ด้วยซ้ำแต่อาจารย์เนี่ยไม่ได้มีเจตนาในการพูดให้มันแตกต่างฉีกแหวกแนวออกไปเพื่อให้คนติดตามนะไม่ใช่แต่จะมีเจตนาในการพูดตามหลักสัจจะความจริง แต่หลายคนพูดความจริงใครฟังอ่ะไม่มีใครฟังแต่อาจารย์พูดความจริงคนฟังเพราะอะไรมันกระชาก
อืม อืม อืม
อาจารย์กระชากทีเดียวไงอาจารย์ดึงลงมาทั้งยวงอ่ะ พอเรามาดึงลงมาทั้งยวงปุ๊บมันไม่แปลกที่จะกระเทือนอาจารย์เหมือนแบบว่าถือเข่งมาเนี่ยเขาให้ถือแล้วอาจารย์สาดให้อ่ะอาจารย์ไม่ได้เอาไปวางให้เฉยๆอาจารย์สาดให้มึงเอาไปอยากกินก็กินไม่อยากกินก็ไม่ต้องกิน
อืม อืม อืม
อย่างเงี้ยเหมือนอย่างเทศกาลที่มันเกิดขึ้นกำลังเป็นปัญหาเนี่ยถ้าคนเปิดใจในการรับฟังสักนิดหนึ่งเปิดใจคำว่าเปิดใจในการรับฟังคือฟังให้มันจบและอย่าสนใจที่อาจารย์กำลังพูดมึงพูดกูหรือพูดเสียงดังโวยวายแวดแวดเพื่อมาฟังเนื้ออาจเนื้อความเอาง่ายๆนะถ้าอาจารย์โกรธในการตอบคำถามจริงๆนะสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยมันจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยมันจะเป็นไปตามอารมณ์ความพอใจอยากจะด่าใครก็ด่าละลานสาเสียเทเสียแต่ทุกอย่างถ้าคนจับประเด็นที่อาจารย์พูดทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีเหตุผลเหตุผลเหล่านั้นให้ตายก็เถียงอาจารย์ไม่ได้ ทั้งที่อาจารย์นั่งด่าอยู่นะแต่ไม่มีทางเถียงเลยทุกอย่างมันจะจริงไปหมดมันจะโดนไปหมดอาจารย์แค่ต้องการพยายามชี้เหตุปัจจัยเหล่านี้ให้คนเห็นหน้าที่พวกเราคืออะไรตั้งใจฟังพิจารณาใคร่ครวญตามดังนั้นอาจารย์เนี่ยพร้อมจะทัวร์ลงเพราะจะบอกอยู่แล้วว่าอาจารย์ทำงานพระศาสนาไม่มีทางทัวร์ไม่ลง
อืม
พระพุทธเจ้าเราอะโดนทัวร์ลงมาก่อนแล้ว
อืม
พระพุทธเจ้าเดินเข้าไปในสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเดินเข้าไปในสำนักเขาเลยนะเขากำลังโต้วาทะกันในสำนักพระองค์เนี่ยไปนั่งเลยนะนั่งเสร็จแล้วอยู่ตรงข้ามแล้วโต้วาทะกันเธอสอนอะไรฟาดกันฟันกัน
อืมอืมอืม อืม
จนที่สุดพวกสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยเถียงกันเถียงกันจนอาจารย์ของสำนักนั้นสู้ไม่ได้
อืม
อาจารย์ขอถวายตัวเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า
อืม
สาวกตาหมดเลยทีนี้
อืม
อืม
พระพุทธเจ้าเราเคยสอนธรรมะในยุคแรกเราเข้าใจนะคนไม่เคยได้ยินได้ฟังหลักสัจจะความจริงมาก่อนพระพุทธเจ้าพูดปุ๊บ คนฟังเนี่ยมันแอนตี้เลยนะทันทีไอ้สมณะหัวโล้นไม่มีความเคารพต่อพวกสมณะพราหมณ์ที่บวชมาก่อนเธออายุแค่นี้สามสิบกว่าปีทำไมมาถือดีอวดดีในการที่
อืม
ไม่ยอมลุกรับกราบไหว้ต่อพราหมณ์ที่บวชมาก่อนโว้ยโดนว่าสมณะหัวล้มถือกระเบื้องขอทานนะเที่ยวละลานชาวบ้านไม่มีความเคารพต่อศาสนาอื่นล้มล้างความเห็นความเชื่อของคนที่เขาทำตามๆกันมาล้มล้างประเพณีปู่ย่าตายายที่ทำตามๆกันมาพระพุทธเจ้าโดนมาหมดแล้ว
อืม
อืม
เขาด่าเขาเกลียดชัง โดนเอาหอกเอาธนูยิงใส่เพราะว่าขวางต่อผลประโยชน์ของคนในโลกโดนสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยเกลียดชัง
อืม อืม
เพราะว่าขวางต่อผลประโยชน์ของเขาโดนจ้องจะทำลายทำร้ายตลอดเวลาโดนดูถูกเหยียดหยามสารพัดพระพุทธเจ้าเราโดนมาหมดแล้วไอ้อาจารย์โดนเนี่ยเล็กน้อยพระองค์เนี่ยโดนหนักกว่าเยอะแล้วพระองค์โดนเนี่ยแต่ละคนเนี่ยระดับหัวหัวเท่านั้นนะ
อืมใช่
ที่ไม่ยอมเข้ารีดอ่ะ
นางจินจามานวิกาไงใช่ไหม
แล้วดูอย่าง ใช่โดนใส่ร้ายอย่างเงี้ยโดนใส่ร้ายว่ามีหญิงคนหนึ่งมาได้หลับนอนกับพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยเพราะว่าพระพุทธเจ้าขวางประโยชน์เยอะโดนใส่ร้ายเลย
อืม อืม อืม
พระเจ้าพระมหาพระมหากษัตริย์ในยุคนั้นเนี่ยถึงขั้นรวมตัวกันช่วยกันหาหลักฐานแล้วมันฆ่าปิดปากผู้หญิงคนนั้นเลยนะเพื่อที่จะไม่ให้หาหลักฐานเจอในยุคนั้นอ่ะแล้วพอเวลานั้นสุดท้ายแล้วพวกกษัตริย์มาช่วยกันตอนนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยโดนใส่ร้ายป้ายสีจนคนเนี่ยห่างออกหมดเลยอ่ะจนในที่สุดเนี่ยพวกกษัตริย์เนี่ยช่วยกันสืบข้อความสืบหาหลักฐานจนในที่สุดเนี่ยเปิดเผยออกมาได้ว่ามีคนเนี่ยมาใส่ร้ายป้ายสีพระองค์ด้วยคำไม่จริง
อืม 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 อืม
อืม
เนี่ยจนในที่สุดใช่ก็เลยแบบความแดงออกมาพระองค์ก็ความจริงทนต่อการเพ่งพิสูจน์เพราะพระองค์ไม่ได้ทำในสิ่งนั้นอยู่แล้วจะกลัวต่อสิ่งใดพระองค์จึงไม่หวั่นไหวไม่โยกโครงต่อสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นบางอย่างเราต้องกล้าพูดถ้าเราไม่กล้าพูด
มาจ้างวาน อืม
แล้วเราจะเรียกตัวเองว่าเป็นรัตนะห้าได้ยังไงเราจะเรียกตัวเองว่าเป็นผู้ยึดมั่นถือมั่นในหลักคำสอนคืออันมีพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งได้ยังไงเราจะเรียกตัวเองว่าเป็นพระอุสูตรเป็นผู้ที่กำลังเผยแผ่พระสัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ยังไง
อาจารย์ขอถามต่อนิดนึงเชื่อมกันคือพระพุทธเจ้าจะบอกเราจะขนาบเธอนะทั้งซ้ายทั้งขวาอย่างแบบเต็มที่แต่ว่าเวลาที่ท่านจะลงโทษกลายเป็นว่าท่านทำพรหมทัณฑ์คือไม่สนใจไปเลยนี่คือการลงโทษที่รุนแรงที่สุดในพระพุทธศาสนาที่ทำกับนายชนะอยากให้อาจารย์ขยายความให้ฟังหน่อยค่ะ
คือพระองค์เนี่ยทรงสอนเราตลอดเวลาให้แก้ไขที่ตัวเราเองเนาะ
อืม
พระองค์เนี่ยบอกว่าพระองค์เนี่ยจะชมเชยต่อคนที่ รู้จักตำหนิด้วยรู้จักสรรเสริญด้วยพระองค์ไม่ชมต่อคนที่ติอย่างเดียวไม่สรรเสริญเลยไม่ชมต่อคนที่สรรเสริญอย่างเดียวไม่ติเลยแต่พระองค์ทรงชมเชยต่อคนที่สรรเสริญด้วยตำหนิติติงด้วยดังนั้นพระองค์เนี่ยทรงตำหนิติติงตามกาลและเวลาแต่ในเมื่อสุดท้ายแล้ว
อืม